วันนี้เราอยู่ที่ No Name Garage นะครับ No Name Garage เราตอนนี้จริงๆ เรามีอู่ซ่อมรถของเราเองนะ จริงๆ ตอนนี้คือผมรับบริการซื้อขายแล้วก็ซ่อมนะครับ โดยเฉพาะรถยุโรปนะ Benz บี เอ็ม และก็ Lexus นะครับ ช่วงนี้ Lexus จะเยอะเป็นพิเศษ ช่วงนี้อิน มีปัญหาอีกหนึ่งคันนะครับ คุณรู้ไหมตอนนี้มีรถรุ่นหนึ่งสำหรับ Lexus นะ มือหนึ่งมัน สิบสอง ล้านเอาง่ายๆ แต่ตอนนี้ราคามือสองสตาร์ทที่ เจ็ดแสน หกถึงเจ็ดแสนเท่านั้น แล้วรถน่าใช้มาก เป็นรถที่จริงๆ ไม่ได้ซ่อมจุกจิกนะครับ แต่ถึงอายุการเวลาต้องซ่อมก็คือต้องซ่อม นี่คือ Lexus LS สี่หกศูนย์ L มีรถ Lexus LS สี่หกศูนย์ L นะครับ คันหนึ่งนะครับ เอาจริงมี สอง คันเข้ามาซ่อม ส่วนใหญ่จะเป็นอาการที่ซ่อมเขาก็ไม่จบนะ คันหนึ่งนะครับ คือคอพวงมาลัยอ่ะเขาหนักนะครับ เขาไปเปลี่ยนนะครับ ตัว rack มือสองมาก็ไม่จบ เปลี่ยนกล่องมาก็ไม่จบ ไล่กันแทบตายครับ กว่าจะจบสุดท้ายนะครับ เป็นทั้ง rack เซนเซอร์ และระบบไฟฟ้านะครับ โชคดีที่เรามีอะไหล่ Lexus ทั้งคันนะครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนผมซ่อมรถแล้วมันไม่จบ เนื่องจากอะไหล่หาได้หายาก แล้วไม่มีอะไหล่เช็ค ดังนั้นเราเลยซื้ออะไหล่รถส่วนใหญ่เข้ามาทั้งคันนะครับ ทั้ง Lexus ตอนนี้ ไอ เอส จี เอส นะครับ อาร์ เอ็กซ์ แอล เอส สี่หกศูนย์ แอล นะครับ คือต้องบอกรถที่ขับดีนะ อะไหล่บอกเลยว่าอะไหล่เบิกใหม่ โคตรแพงนะครับ คันนี้เนี่ยอาการที่เจอเนี่ยจริงๆมันมีชุดสายไฟที่ขาดในนะครับ rack ที่เสียแล้วก็เสียที่เซ็นเซอร์ด้วยนะครับ กว่าจะหา rack ที่ตรงได้เนาะ สุดท้ายนะครับ เปลี่ยนจบ เราลองมาหลายรอบแล้วไม่พังนะครับ โชคดีที่มีอะไหล่ ดังนั้นใครมีรถ LS สี่หกศูนย์ L นะครับ พวกระบบช่วงล่างถุงลม อุปกรณ์ต่างๆ ทักเข้ามาได้ เรามีอะไหล่ทั้งคันนะครับ สั่งจากญี่ปุ่นมาเลยนะ โดยเฉพาะเครื่องเกียร์ คุณช่วงล่างอ่ะ ปีกนกแต่ละตัวเบิกเบิกแพงมาก เบิกตัวละ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ บางตัวหมื่นปลายอ่ะ แล้วคูณสองเข้าไป แต่บอกเลยว่าขับโคตรดีนะครับ อีกคันหนึ่งจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยกล่องเสียนะครับ หาอะไหล่ไม่ได้ เรามีอะไหล่ ใครใช้รถ Lexus LS สี่หกศูนย์ L โดยเฉพาะ หกร้อย เอช เราก็มีอะไหล่นะ เราเบิกอะไหล่รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทักเข้ามาหาเราได้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลย ดูดีกว่าว่ารถ สิบสอง ล้าน ตอนนี้เหลือแค่ หกแสน มันน่าใช้ขนาดไหน ผมบอกเลยนะ ผมเคยทำสีน้ำเงินมา ผมบอกเลยว่ามันขับโคตรดี คือถ้าคุณทำรถสมบูรณ์สมบูรณ์เป็นรถที่ขับดีนิ่มมาก ข้างหลังนะ เป็น business class เลย นั่งสบายมากๆ เดี๋ยวไปดูเลยเลยการการซ่อมกันดีกว่าครับ
Lexus LS สี่หกศูนย์ นะครับ คันนี้มาด้วยอาการไฟพวงมาลัยโชว์นะครับ พวงมาลัยหนักนะ คันนี้เท่าที่ทราบประวัติมาคร่าวๆนะครับ เคยทำพวงมาลัยหรือว่าซ่อมอะไรมาสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับพวงมาลัยนะครับ ทีนี้มีปัญหาเรื่องพวงมาลัยหนักนะครับ เท่าที่เราตรวจเช็คโค้ดดูนะครับ เครื่องแจ้งว่าสูญเสียการสื่อสารกับโมดูลนะครับ ของพวงมาลัยไฟฟ้านะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แรงบิดหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้เราตรวจเช็คดู ข้างกล่องอ่ะมันจะมีสายกาวนะครับ เป็นสายกาวนะ มันเป็นสนิมนะครับ ก็เลยขัดทำความสะอาดไปก่อน เพราะว่าโค้ด โค้ด U เนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งระบบกาวของตัวถังรถยนต์นะครับ หรือ สายไฟแล้วก็กล่อง อี ซี ยู นะครับ ที่มีปัญหานะ อันนี้ก็ทำการ calibrate เซ็นเซอร์แรงบิดไปใหม่เรียบร้อยนะ ก็ไฟพวงมาลัยก็ไม่โชว์นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรา วิ่งทดลองนะครับ จนชัวร์นะ อาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อยนะครับ ในการ test วิ่งนะครับ ว่ามันจะ กลับมา พวงมาลัยหนักเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นะ ก็เคลียร์โค้ดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ลองเช็คโค้ดใหม่หลายรอบแล้ว ก็ยังไม่มีฟ้องนะครับ แต่ว่าเราจะทดลองขับไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะ มีปัญหาเกี่ยวกับรหัส U หรือเปล่า เกี่ยวกับ โมดูล พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ หลังจากที่เรา calibrate แล้วไปลองขับดูนะครับ ก็ปรากฏว่าพวงมาลัยหนักยังไม่หายนะ ขับไปไม่นานก็มีไฟพวงมาลัยเด้งโชว์นะครับ อันนี้มันฟ้องเซ็นเซอร์แรงบิดนะ เราก็ ต้องมาดูสายไฟนะครับ อันนี้มีสายไฟมีการเชื่อมมานะบริเวณตรง rack ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวให้มาดูรอยเชื่อมแต่ละเส้นนะ เนี่ย ถ้าถ้าเชื่อมอย่างเงี้ยไม่ได้นะเนี่ย สัญญาณไฟมันไม่สามารถที่จะเดินเสถียรได้นะครับเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอันนี้ต้องแก้นะเนี่ยสายไฟมันจะหลุดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเชื่อมมาเนี่ยเนี่ยสายไฟมัน จะขาดออกจากกันแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องทำการเชื่อมบัดกรีใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าหนูกัดสายไฟมาหรือเปล่านะ แล้วก็มีการเชื่อมมานะครับเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยไม่ผ่านนะ แก้ไขสายไฟตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเชื่อมไปใหม่ เพราะว่าบางบางเส้นมันก็โอเคนะ แต่บางเส้นมันจะขาดออกจากกันแล้วนะครับ เนี่ย เชื่อมมันเชื่อมไม่ติดนะครับเนี่ย
มีหัวตัดเข้าใหม่คันนะครับ เป็น Lexus LS สี่หกศูนย์ L นะ อันนี้จากญี่ปุ่นนะครับ รถ เครื่องสภาพดีมากอุปกรณ์เนี่ยเนี่ยคุณดู ญี่ปุ่นเขาใช้กันดีจริงๆนะ คุณดูเนี่ย ไม่เสียเลยนะ แผ่นปิดใต้ท้องเครื่องนะครับ คือสภาพดีมาก เนี่ยการการชนหน้านะครับ อันนี้ของ สี่หกศูนย์ นะ แต่อันนี้คือ ไอ เอส สองห้าศูนย์ นะครับ เรามีหัวตัดอีกคันหนึ่งนะ แต่อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ วี แปด ใครอยากได้ชิ้นไหนทักได้เลยนะ นะครับ นี่เครื่อง เกียร์นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมด อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เสียเยอะนะ ดังนั้นเราซื้อรถแบบนี้ให้ลูกค้านะครับ ซ่อมจะได้จบทีเดียวเลย หัวตัดเราได้ของหายากมาอันนึงนะครับ จริงๆเป็นรีโมทสตาร์ทนะ ตัวนี้เป็นสตาร์ทแบบล็อกปลดล็อกนะครับ แล้วกดสตาร์ทเนี่ย เครื่องมันจะสตาร์ทเองนะครับ จะใช้ใน Lexus นะอ่าเดี๋ยวผมมาไปโมใส่รถรุ่นอื่น อันนี้เป็นบูชนะครับ พวกลูกหมากต่างๆนะหัวตัดนะครับ คุณดูสภาพ ตอนนี้สภาพดีมากนะครับ อันนี้ จะมีบูชตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ บูชพวกนี้มัน แข็งอยู่เลยนะครับ เนี่ยบูชพิเศษไซส์มันจะทะลุออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ นี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แอล เอส สี่หกศูนย์ แอล นะครับ อันนี้นะครับจะเป็น rack ของ แอล เอส สี่หกศูนย์ นะครับ ตัวสวิตช์ต่างๆของตัว rack นะครับ เนี่ยบูชทุกอย่างยังดีอยู่เลยนะ เนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ สวิตช์เซนเซอร์ทุกอย่างยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ นี้ ตัวนี้จะมีเซนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ย เหยียบแล้วมันกระชากนะ คือคุณดูบูชนะครับ เนี่ยบูชมันแตกหมดแล้วนะ เนี่ยบูชมันแตกหมดแล้วนะครับ มันมันเลยมีการให้ตัวด้วยนะนะครับ ตอนนี้เราจัดการใส่ ลูกหมากแล้วก็ rack นะครับ ใหม่หมดแล้วนะ ของตัวใหม่ทั้งหมดนะครับ เรามีทั้งมือสองแล้วก็ของใหม่นะให้ช่างจัดการใส่เข้าไปนะ แอล เอส สี่หกศูนย์ แอล นะครับ หลังจากเปลี่ยน rack เนาะอีกอาการที่เราเจอนะครับ พวก เอ่อลูกหมากด้านหน้าทั้งหมดนะครับ มันขาดหมดแล้วเนาะ มันทำให้เวลาเหยียบปุ๊บอะ rack มันขยับได้นะ เนี่ยคุณดูลูกหมาก เนี่ยขาดหมดแล้วนะครับ เนี่ยขาดมันให้ตัวเยอะมากนะ ตรงนี้ก็ตั้งไม่อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราจัดการเปลี่ยน เรามีของมือสองสภาพดี ใส่ให้นะครับ เนี่ยคุณดูบูท ทุกอย่างสภาพดีมากนะ การใส่เข้าไปนะครับ เราจัดการใส่ rack เรียบร้อย แล้วก็ใส่ชุดปีกนกหน้านะครับ อันนี้ บูทบางอย่างมันไปหมดแล้วนะเนี่ยบูทขาดหมดแล้วนะครับ จัดการเปลี่ยนคู่หน้านะครับ ให้ลูกค้าไปแล้วนะ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ใส่ให้ไปหมดแล้วเนาะ แต่เราสงสัยสายไฟชุดนี้นะครับ เนื่องจากว่าสายชุดนี้มันเคยขาดตั้งแต่ข้างในแล้วเนาะ เราจะลองเปลี่ยนสายไฟชุดนี้ให้นะครับ เนื่องจากว่าเรามีหัวตัดอยู่แล้วนะ อันนี้คือตัว rack เก่านะครับ ติดรถลูกค้ามาที่เสียนะ จัดการเช็คทุกอย่างแล้วนะครับ รู้สึกว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้น่าจะเสียนะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นอันที่ overhaul นะครับ ผมไม่รู้ overhaul ยังไง แต่ เรามีมือสองให้อยู่นะครับ อาการอันที่แล้วนะครับ ไฟมันติดบ้างแล้วสายไฟข้างในขาดนะ เรามีอะไหล่สายไฟทั้งเส้นนะครับ เส้นชุดเหลืองนี่แหละ อันนี้พันออกมาใหม่ก่อน เรา กลัวไม่จบนะ เราจัดการเดี๋ยวเราเปลี่ยนสายไฟลองเซ็ตเลย สายไฟนะครับ มันจะตั้งแต่ตรงกล่องตรงนี้ลงไปนะ จัดการเปลี่ยนทั้งยกเส้นเลยนะครับ เนื่องจากว่าสายไฟเนี่ยส่วนใหญ่กรอบแตกหมดแล้วนะ ตามอายุการใช้งานของเขานะครับ อันนี้พอเราประกอบเสร็จนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้นะเนี่ย steering wheel นะครับเนี่ย steering gear assembly นะ พวกเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์พวกนี้เราจะต้องจัดการ calibrate นะครับ เดี๋ยวช่างจะจัดการ calibrate ต่อให้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่นะ มันต้อง calibrate อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่า calibrate sensor ต่างๆเนี่ยเนี่ย torque sensor adjustment นะครับ
เลเซอร์มาใส่นี่แย่นะ
Lexus แอล เอส สี่หกศูนย์ นะครับ หลังจากที่เราทำการแก้สายไฟ ตรง แหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไปทดลองขับนะครับ หลายรอบนะ ก็ไม่มี ไฟพวงมาลัยโชว์นะแล้วนะครับ ก็ปกติไปลองประมาณรอบเดียวก็จะไฟพวงมาลัยก็จะเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะหนักนะ อันนี้เราก็ไปลองได้ประมาณสามรอบแล้ว แต่ว่าเราจะทดลองขับไปเรื่อยๆนะครับ ให้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าอาการพวงมาลัยหนักและไฟพวงมาลัยโชว์ หายนะครับ ตอนนี้เราก็มาสแกนโค้ดนะครับ ก็ไม่มีโค้ดค้างในระบบนะ เกี่ยวกับการควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็ไม่มีนะทุกอย่างเขียวหมดนะครับ ก็มีแค่พวกระบบแอร์นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีนะ
ตอนนี้อะไหล่ Lexus นะครับ ลงมาสองของคันแล้วนะ เอออันนั้น วางอยู่ เป็น ไอ เอส เอฟ สองคันนะครับ ตอนนี้อะไหล่บาร์แล้วนะครับ โปรเจกต์เราจะเริ่มสตาร์ทแล้ว เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าโปรเจกต์สตาร์ทจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แอล เอส สี่หกศูนย์ นะครับ เวลาซ่อมกับเราเนี่ย อย่างคันนี้เราเจอปัญหาบ่อยๆนะครับ พวกหม้อน้ำรั่วนี่จัดการตีหม้อน้ำนะครับ แก้ปัญหาหลายๆอย่างที่มันเจอบ่อยๆนะครับ ระบบเบรกนะนะครับ พวกคาลิเบอร์เบรก จานเบรกนะครับ พวกช่วงล่างนะ เรามีอะไหล่นะครับ เป็นรถที่ขับดีมาก รถ สิบเอ็ด ล้านนะครับ ตอนนี้ราคาจะต้องได้ แต่คุณต้องซ่อมให้ถูกเท่านั้นนะ แอล เอส สี่หกศูนย์ แอล นะครับ อย่างอาการที่ตอนนี้ไฟเราติดเรียบร้อยหมดแล้วนะ ตอนนี้ไฟที่ไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่าเราเช็คแล้วอ่ะ ไฟอ่ะ ตัวกล่องมีไฟนะครับ แต่กล่องไม่สั่งไปให้ไฟ หน้านะครับ เนื่องจากว่าตัวกล่องฟิวส์นี้เสียนะครับ เนี่ยต้องเบิกเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะ อะไรพวกนี้ต้องใช้ของใหม่ ผมว่าจบกว่า คือเนื่องจากว่ากล่องพวกนี้มันใช้ ไฟมันเข้าตลอดเวลา มันมีโอกาสช็อตนะครับ พวกระบบไฟพวกนี้ต้องเช็คให้ดีๆจริงๆเลยนะ พอเช็คปุ๊บมันสามารถจบได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเกตนะครับ ที่ปรับไม่อยู่เพราะตัวตัวเดือยตรงนี้ใช่ไหม ตัวไหนหัก
เออตรงนี้
ตรงมันจะมีเดือยตรงนี้นะหักนะครับ
ใช่
ตอนนี้ช่างเขากำลังซ่อมเดือยตัวนี้อยู่นะ Lexus แอล เอส สี่หกศูนย์ นะ อาการตอนนี้ที่เจอนะครับ เวลาเหยียบเบรกเนาะ แล้วแบบ เบรกมันยาวนะครับ ตอนนี้เราแก้ปัญหาเราเช็คมาดูตัวผ้าเบรกเนี่ยมันจานมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เรามี จริงๆเป็นของใหม่นะ นะครับ เนี่ย เป็นอะไรที่เราซื้อมาใหม่นะครับ เนี่ย จานยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวจะการเปลี่ยนจานเบรก อย่างเช่น แอล เอส สี่หกศูนย์ แอล นะครับ เรามีหัวตัดจากญี่ปุ่นนะครับ มีหัวตัดจากญี่ปุ่นเข้ามาทั้งคันนะครับ อยากได้ชิ้นไหนทักเข้ามาได้เลยนะ นะครับ มีหัวตัดนะครับ เครื่องจากญี่ปุ่นนะ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย พวกนี้ต้องบอกนะครับ เสียทุกคัน ผมบอกเลย ส่วนใหญ่เสียหมดนะครับ พวกนี้มีกล่องวิทยุกล่อง control ต่างๆนะครับ อะไรมีครบนะครับ เนี่ย แอร์แบ็กสวิตช์มีครบหมดเลยนะครับ จริงๆ Lexus เป็นรถที่น่าใช้นะ ถ้ามีอะไรนะครับ เรามีหลายรุ่นเลยนะครับ ส่วนนี้เครื่องอีกตัวนะครับ เป็นของ ไอ เอส สองห้าศูนย์ นะครับ เครื่องเกียร์ อุปกรณ์ภายในทั้งหมดนะครับ อยากได้ชิ้นไหนทักมาได้เลยนะครับ ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถนะครับ Lexus แอล เอส สี่หกศูนย์ แอล ไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองคันเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ ผมว่ามันเป็นรถที่ขับดีนะ ไม่จุกจิกนะครับ แต่อะไหล่ต้องมีให้ถึง ผมแนะนำนะ เครื่องเกียร์ อุปกรณ์ต่างๆ เบรก แนะนำไม่ใช่ของแท้ ช่วงล่างถ้ามีงบใช้ของแท้ครับ แต่ถ้าไม่ไม่ไหวใช้เทียบได้ แต่คุณภาพอาจจะไม่ร้อยเท่าของแท้ ผมต้องบอกเลยนะครับ ความนิ่มนวลของแท้นี่มันสุดจริงๆ ใครสนใจจะซ่อมรถนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลย อยากได้อะไรรถอะไรที่เกี่ยวกับ Lexus นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท โนเนม ได้เลย สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย